Test หม้อนะครับ ลูกค้าที่ส่งมานะครับ เป็นหม้อขนาด 2 แอมป์เดี๋ยวมา test ไฟนะครับ ก่อนโมนะครับ ไฟได้เท่าไหร่ test ที่ไฟต่ำหลอด 500 วัตต์นะครับ ไฟต่ำได้ 32 นะครับ ไฟสูงได้ประมาณ 41 นะครับ 42 เดี๋ยวมาดูหลังโมนะครับว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยว test 1,000 วัตต์ก่อนนะครับ 1,000 วัตต์ได้20ได้25 26 โวลต์นะครับ 1,000 วัตต์ เดี๋ยวมาดูหลังโมนะครับ ผมได้ทำการโมหม้อใหม่นะครับ พันหม้อแปลงอาบน้ำยาแล้วก็แก้วงจรของเดิมจะเป็น 4TR โมเป็น 6TR นะครับ แล้วก็แก้สวิตช์ร้อน นะครับ แล้วก็ทำวงจรใหม่ ของเดิม ไฟ ที่หลอด 500 วัตต์ ไฟต่ำอยู่ที่ 32 โวลต์ เดี๋ยวมาดูนะครับ ไฟต่ำอยู่ที่ 32 ของเดิมนะครับ หลังโมแล้วไฟอยู่ที่ 89 โวลต์นะครับ ไฟต่ำ เดี๋ยวมาดูไฟสูง ไฟสูงของเดิมอยู่ที่ 42 นะครับ หลังโมไฟอยู่ที่ 98 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมา test หลอด 1,000 วัตต์ 1,000 วัตต์ของเดิมอยู่ที่ 25 โวลต์นะครับ โมแล้วได้565 นะครับ แรงกว่าเดิมประมาณ 2-3 เท่านะครับ ของเดิม 25 เอง นี่ประมาณ 64เนี่ยไฟเกือบ100ยังไงก็อยู่ครับ ผมครับ มาต่อนะครับ ผมได้ทำการโมหม้อเรียบร้อยแล้วนะครับ พันหม้อแปลงใหม่อาบน้ำยา แก้วงจรนะครับ ของเดิมจะเป็น 4TR นะครับ โมเป็น 6TR แล้วก็แก้สวิตช์ร้อนนะครับ ก็ประมาณนี้ แก้วงจรใหม่ครับ ของเดิม ไฟต่ำอยู่ที่ 32 โวลต์ ไฟสูงอยู่ที่ 42 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมา test หลังโมไฟได้เท่าไหร่นะครับ Test หลอด 500 วัตต์นะครับ หลังโมนะครับ 500 วัตต์ ไฟอยู่ที่ 89 โวลต์นะครับ หลังโม ไฟสูง ไฟสูงอยู่ที่ 98 โวลต์นะครับ เดี๋ยวไปเทส 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ไฟอยู่ที่ 66 โวลต์นะครับ แรงกว่าเดิม2เท่านะครับ ของเก่า 1,000 วัตต์ได้ 25 โวลต์เองครับ ไฟออก 60 กว่า แรงกว่าเดิม 2-3 เท่านะครับ อย่างนี้เอาตัวอยู่แน่นอนครับ รับประกัน ใครสนใจส่งมาโมสอบถามได้นะครับ ทักไปทางเพจ Facebook นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ